ซออู้ขอโทษค่ะซอด้วงมัธยมศึกษาอีกแล้วนะคะ เท่ากับว่า ถ้า ปมัธยมหกก็โอเคจบพอดีนะคะแต่ถ้าเป็นมัธยมที่สามหรือมัธยมที่สี่ถ้าได้ถ้วยพระราชทาน ซอด้วงแล้วหมดสิทธิ์นะคะต้องต้องให้โอกาสคนอื่นๆได้ขึ้นมาประกวดในอีกปีข้างหน้าสองปีข้างหน้า ประกวดซอด้วงไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนเครื่องมือนะคะ ดังนั้น ตรงนี้นะคะมีมหกมสามมสี่ ฟังพร้อมกัน รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สอง จะได้รับเข็มฝีมือศรทองเกียรติบัตรและทุนการศึกษา สี่พัน บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ นายสุภมงคลวิจารณ์ค่ะจากโรงเรียนทีปราชวิทยาสุราษฎร์ธานีค่ะ อ่ะสุภมงคลวิจารณ์ถอยหลังนิดนึงครับขอบคุณมาก ตอนนี้เรามีสองสาวนะคะ แน่นอนว่าคนหนึ่งมสามคนหนึ่งมสี่ จับมือกันนิดนึงค่ะเพื่อบิ้วอารมณ์นะคะ อืมตื่นเต้นกันไปหมดแล้ว ตกลงตื่นเต้นหรือหนาวเอาดีๆอ่ะจับมือกันจับยังไงก็ได้มองตากันสักเล็กน้อยนะคะซีนนี้จะเป็นซีนประวัติศาสตร์ <laughs> จับยังไงก็ได้ค่ะ จับอย่างนี้มันจะเป็นซีรีส์วายหรือเออ <laughs> เอาละค่ะ รายชื่อต่อไปนี้ขออนุญาตประกาศรางวัลชนะเลิศที่จะได้รับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข็มฝีมือศรทองเกียรติบัตรและทุนการศึกษา หกพัน บาทพร้อมทั้ง ทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาดนตรีไทยภาควิชาดนตรีไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้หากน้องเอ่อทำการสอบ entrance หรือว่าเอ่อสอบเข้าสมัครสมัครสอบเข้ามาตามกระบวนการการศึกษานะคะจะได้รับทุนการศึกษาตลอด สี่ ปีในระดับปริญญาตรีค่ะ รางวัลชนะเลิศเครื่องดนตรีซอด้วงระดับมัธยมศึกษาได้แก่ นางสาวเปรมอัปสรอนวลชัยศิลป์ค่ะจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพมหานครค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งนะคะ นางสาวสรารัตน์ชัยวงศ์จากโรงเรียนสิงห์สมุทรชลบุรีค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องทั้งสองนะคะขอเปรมอัปสรยืนตรงกลางค่ะ อ่ะทีนี้จัดลำดับยังไงดีนะคะพี่พี่ช่วยพี่พี่จอมแจมจัดถ่ายภาพหน่อยเพราะว่า